สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Weekend Brief กับผมธนงขันทองครับ นาย Jack Lew อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐสมัยประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับออกมาแสดงความเห็นว่าถ้าหากว่ามีการยกเลิกกำแพงภาษี สินค้าจีนที่นำเข้าสหรัฐนะครับจะช่วยบรรเทาปัญหาเงินเฟ้อนะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐอยู่ที่ 6.2%นะครับแต่ว่านาย Jack Lew บอกว่าการเจรจาเพื่อยกเลิกกำแพงภาษีตอนนี้ไม่ได้อยู่ ในใจของ ผู้นำของ สหรัฐอเมริกานะครับเนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากันไปมาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นภาพรวมนะครับที่ทางสหรัฐอเมริกามองว่าจีนเองดำเนินนโยบายทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมกับทางด้านสหรัฐนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้าจากจีนมูลค่าทั้งหมด 320,000 ล้านเหรียญจีนก็ตั้งเงื่อนไขนะครับว่าการเจรจาในเรื่องการค้าใดๆก็ต้องยกเลิกเรื่องกำแพงภาษีนี้ก่อนนะครับสถาบัน Peterson Institute for International Economics นะครับมีการประเมินว่าในปี 2021 นะครับเฉลี่ยนะครับสหรัฐอเมริกามีการเก็บ ภาษีสินค้านำเข้าจากจีนอยู่ที่อัตรา 19.3% ส่วนจีนเก็บจากสหรัฐนะครับอัตราเฉลี่ย 20.7% ก่อนที่จะมีสงครามการค้านะครับเฉลี่ยแล้วสหรัฐอเมริกาเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเพียงแค่ 3.1% ส่วนจีนเก็บจากสหรัฐ 8%ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่า Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ